ขอเวลานอกกันมาตั้งเยอะแล้ว ได้เวลาขอเวลาในให้กับตัวเองกันบ้างแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อี พี ห้าสิบเอ็ด แล้วนะคะ อี พี นี้เนี่ยตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเพิ่งเรียนจบคลาสเรียนภาษาอังกฤษนะคะ เรียนกันมากับอาจารย์เนี่ยก็คือค่อนข้างยาวนานเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคลาสเรียนฟรีนะคะของมิชชันนารี เรียนวันอังคารแล้วก็วันเสาร์ครั้งละชั่วโมง ที่วันนี้อยากจะมาแชร์แล้วก็มาเล่าประสบการณ์ก็เพราะว่าวันนี้ค่ะเป็นวันที่เรารู้สึกว่าเราฟังอาจารย์เข้าใจทุกคำ โต้ตอบอาจารย์ได้ หัวเราะตอนอาจารย์เล่าเรื่องตลก คือมันเป็นโมเมนต์ที่เราไม่คิดว่าเราจะมาสัมผัสถึง ขอเรียกว่า aha moment ได้ไหมคะ เพราะครั้งแรกจำได้เลยว่าก่อนโควิดเนี่ยไปเรียนภาษาอังกฤษที่โบสถ์ แล้วก็พอโควิดมาก็เปลี่ยนเป็นออนไลน์ ช่วงแรกๆเนี่ยแทบจะต้องปิดกล้องหนีอาจารย์เลย เพราะว่าเวลาอาจารย์พูดแล้วเราไม่เข้าใจอ่ะ เรากลัวอาจารย์เรียกถาม เราก็เลยปิดกล้อง บางทีอาจารย์เรียกชื่อก็ทำเป็นเหมือนแบบอ่ะไม่ได้ยิน อาจารย์ก็จะข้ามชื่อเราไป แต่จริงๆคือเราไม่รู้ว่าเราจะตอบยังไง เราไม่เข้าใจคำถาม แต่พอระยะหลังๆเนี่ยเราเริ่มมาบอกตัวเองว่าถ้าหนี ถ้าปิด แล้วเมื่อไหร่เธอจะฟังออก เมื่อไหร่เธอจะพูดได้ เราไม่ได้มีความคาดหวังจนถึงแบบขั้น เอ็กซ์เพิร์ท นะ แต่เรารู้สึกแค่ว่าถ้าเราไปต่างประเทศ หรือเวลาเราเจอต่างชาติในประเทศไทย แล้วเขามาคุยกับเรา มาขอความช่วยเหลือเนี่ย เราน่าจะสามารถสื่อสารอะไรที่ง่ายๆกับเขาได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของการที่เริ่มเปิดกล้องเรียน และเวลาที่อาจารย์ถามอะไรที่ไม่เข้าใจ คือท่าทางเราสายตาเรามันก็บ่งบอกว่า I don't know I don't understand คุณพูดอะไร คุณอธิบายให้เราฟังใหม่ได้ไหม แต่วันนี้เรารู้สึกว่าพัฒนาการของเรามัน มันดีขึ้นมากเลยอะเรารู้สึกว่าเราฟังอาจารย์ออก ไม่ว่าอาจารย์จะถามอะไรมา เรา เรารู้สึกว่าเราเริ่มจับ keyword ได้ คือเวลาเราคุยกับต่างชาติสิ่งหนึ่งเลยที่มันแตกต่างกับคนไทยคือหนึ่ง ความเร็วของ ของภาษา การรวบคำ สำเนียงที่ไม่ได้เป็น my name is ไม่ใช่ อาจารย์ก็จะเป็น my name แล้วเราก็อะไร แหนมอะไร แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเข้าใจว่าอาจารย์พูดอะไรกับเรา หรือบางทีเราอาจจะลองเดาว่าประโยคนี้อาจารย์น่าจะถามแบบนี้ไหม แล้วเราตอบไป เอ้ามันใช่ มันถูก มันก็เลยเกิดคำว่า small win ค่ะ small win คือความภาคภูมิใจเล็กๆในชีวิตของเรา เหมือนกับ เวลาที่เราบอกตัวเองว่าเออเราต้องลุกขึ้นเต้นออกกำลังกายนะ และเราสามารถลุกขึ้นเต้นได้ครึ่งชั่วโมงเนี่ย แล้วมันจะรู้สึก feel good มากๆเลยเนี่ย อันเนี้ยเรียกว่า small win วันนี้สำหรับแพนก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ small win มากๆเลย ในเรื่องของการเรียนภาษา และเราก็รู้สึกว่า เราเริ่มฟัง ต่างชาติพูด ในสำเนียงของเขาออกแล้ว คือเขาไม่ต้องมาพูดกับเราแบบตะกุกตะกักเพื่อให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาพูดใน ความเร็วที่เขาเคยใช้เหมือนกับเราเป็น เป็นคนคนหนึ่งที่เขาเข้าใจว่าเรารู้ภาษาเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า เออ มันดีจังเลยอะความรู้สึกแบบนี้ เราก็เลยอยากจะบอกว่า อ่า เวลาที่เรารู้สึก feel good กับตัวเองแบบนี้นะคะ แบบวันละนิดละหน่อยเนี่ย มันจะค่อยๆรวม เป็นความ success story ในชีวิตของเรา และเราจะรู้สึก ภูมิใจกับตัวเองจังเลย รู้สึกว่าเรานี่แบบ ไม่ธรรมดานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสิ่งเหล่านี้แหละ มันทำให้เรามีความกล้าในการที่จะทำสิ่งอื่นที่ มากขึ้น หรือยิ่งใหญ่กว่าเดิม หรือ everything ไม่รู้สิ แพนก็ไม่รู้ว่า จะอธิบายมันยังไงเนาะ แต่แค่รู้ว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเก่งขึ้นน่ะ มัน มันทำให้เรามีความสุข มันทำให้เราอยากจะ มี เขาเรียกอะไรคะ มีความฝัน มีความหวัง มี energy ในการที่จะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้น มากมายก่ายกองรอบๆตัวเรา นะคะ และแพนก็รู้สึกว่า สิ่งเหล่านี้มันก็ใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตนะ ไม่เฉพาะเรื่องเรียนภาษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บตังค์เนาะ เก็บออม เรื่องของการลองทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำ อ่า อย่างเช่น เราอาจจะไม่เคย คิดว่าเราจะทำโครงการบางอันได้ เราคิดว่ามันยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ลองกล้า ลอง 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 ลองแหวกแนว ลองเสนอไป เอ้า มันผ่านมันได้ ก็ไม่รู้หรอกค่ะ บางอย่างมันอาจจะเฟลก็ได้เนาะ แต่ถ้าเกิดเฟลก็ถือว่าเราได้ลองแล้ว ดีกว่าเรามานั่งคิดว่า เอ๊ะ ถ้าลองทำแล้วมันจะดีหรือไม่ดี หรือมันจะยังไง ก็ เราได้ทำสิ่งนั้นแล้วอะค่ะ เราได้ลองทำแล้ว สิ่งนี้ต่างหากที่ ที่เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเรานะคะ ก็ฝากเอาไว้ค่ะ ลองออกจากความกลัวบางอย่าง เริ่มต้นบางอย่าง แล้วความรู้สึก feel good อะค่ะ มันจะตามมาแน่นอน เหมือนที่วันนี้แพนได้รับสิ่งนั้นมาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ